สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องน้าเด่นฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับผม มื้อนี้น้าเด่นได้มีโอกาสมาแก่งกระจาน อีกครั้งนะครับ ของชวนโฮมสเตย์นะครับ แพเก่านะครับ ครับผมมา พักผ่อนเอาบรรยากาศนะครับบ่ค่อยเน้น เอาปลาไปเลยนะครับแต่ว่าพูดกองเอเลียโยนขาด นะครับ มื้อนี้ ผมก็ได้มากับครอบครัวนะครับผม นี่ครับ พาพ่อพาแม่นะครับ มาพักผ่อนนะครับ นี่เป็นคืนที่สองนะครับ สวัสดีตอนเช้าของวันที่สองนะครับผม ก็บ่ได้เปิดหัวคลิปก่อนนะครับ ค่าหันค่าหนีค่าพาหลานไปเที่ยวนี่ครับพา สวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ครับ ครับผมพานี่ครับ ตัวแสบครับ ตกปลา นะครับผม
คืออยู่ของกัน
นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับผม
เอาพอเจ้ามันบอก
นี่นะครับ
ย่างปลาขาว
คืนวันที่สองแล้วนะครับผม หัวจะได้เปิดคลิปนะครับ ครับผมก็
เอาปลาขาวหน่อยมาย่างมันวาน
เดี๋ยวรอรุ่นรอชมนะครับ ว่าที่มีตัวว่าครับเมื่อนี้ <coughs> ผมก็ สิลองตามหานางฟ้าบ้างนะครับ ผมมื่อนี้ แต่ว่าอากาศมันเย็นนะครับป่าก็บ่ค่อยเข้านะครับ อากาศหนาวแห้งครับหนาวแห้ง ครับผม เดี๋ยวรอแดดออกครับ ครับรอลุ้นรอชมกันครับผม
อันนี้
เออ ตักเลย
สุกกล้วย จะสุกกล้วย ว้าว เอ๊ะ
พี่ตูน
อุ้ยเกี่ยว เกี่ยวปาก
ก็ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยายอาบน้ำก่อน
อาบน้ำก่อนเลย
เอออาบน้ำก่อน
เอาถ่ายรูปดิเดี๋ยวถ่าย
ถ่ายรูป
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ว่าแล้วมันออกคือปลาแห้งนะ
อาบน้ำก่อน
โอ้ยว่าหลุดดอกจำคอเลย คลิปมา แม่งเอาออกบ่ได้หรอกพ่อ เข้าปอด อู้ ตัดเลย ดึงไว้ดึงไว้แล้วผมตัด ดึง
ต้องตัดเอง
บ่ตัดเอาข้างในมันก่อน
อาบน้ำก่อนดิลูก
เดี๋ยวก่อน พอแล้ว มาเป็นเสื้อผ้าก่อน
ถ่ายรูปนะ โอเค
เก้านั่นแหละมันนี่เบิด มันจะเป็นถึงมาหัน
ช่วงบุฟเฟ่ต้องเฝ้าเอา มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว เช้าเด้อบัดนี้พ่อแต่ตี 5เด้อจนฮอดพระอาทิตย์ขึ้น ผมก็เอาอยู่สองกะนี่แหละ เอาล้างมือก่อน ปวด ไม่ได้แล้วคิดอัพหลายรอบแล้วปวดเข่าแล้วเนี่ย เงียบแล้ว นี่ เอา
หนูก็ขยับออกไปหน่อยดิเออก็ก้าวขาเออถอยออกมาก่อน
ใจเย็นดิ
ตกไม่เฉย กูปั่นเลย
เดี๋ยวกูปั้นเด้อ
เดี๋ยวกูปั่นอะไรกูตีแน่เลย ตายยังก็บอกเลย เกาะหางขึ้นมาดิ เนี่ยตัว
เอากำลังเปลี่ยนแผนละ เออผัดลุงบ้างสิเออลุงก็อยากเยอะเหมือนกันจะมาปั้นแต่ตีอย่างเดียวได้ไง
ปลาเข้าทุกแพนั่นน่ะ
เข้าอยู่แต่บ่เดียกตอนเขาเนาะ แกงได้นั่งอยู่เนาะ มันเข้าเวลานี่แหละ
มาส่งของให้เราคนแข่ง
มาช่วงของแล้ว โอ้ย
อะไร
แก ไม่แคท
อ่ะ
เอาเลยลูก
เอาเลยมันตัวน้อยเอาเลยมันตัวน้อย
หย่อนแล้วเอาเลย สายหย่อนแล้วรออะไรอ่ะ
ตัวไม่ใหญ่
บอกเพิ่น อะไรล่ะ เสียงรถเดี๋ยวเพิ่นไปส่งอยู่พุ่นอยู่
ตัวเล็กมา
นั่นน่ะเห็นไหม
อุ้ยเกาะ
ปลา
พี่พี่
ดีอันแรกอ่ะเร็ว
เอาดิเอาดินี่เอาดิ เอาดิครับต่อนะลูก
ว่าแมนเหยียบ หลบที่
ตัวใหญ่
โอ้ยอยากนั่ง
ลุกๆหน่อยสิลูก
โอ้เพิ่นมีฮอดเต็นท์ให้ติ
เศร้า
โอ้ ถ้าเช่าอั่นเรือนนี่แพงแม่นบ่เลยนอนเต็นท์แม่นบ่นี่
ก็ต้องเอาแพ้ความแล้วใส่แพ้ความ
เนาะ
ไปนอนเตียนก็ใส่แพ้อยู่เนี่ยที่คุม
จั่งใดก็ว่าให้นอนเต็นท์ คือจั่งใช้แพ
ก็แพ้กาปาร์ตี้ ว่านอนเตียนเนาะ
เด็กกล่องหูพี่ เด็กกล่องหูลอยไปกับน้ำ
ครับผมนามาเว่าถึงครับบรรยากาศนะครับ ฮวนชวนโฮมสเตย์นะครับแก่งกระจานนะครับผม ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ นั่นนะครับข้างเทิงนั่นก็กางเต็นท์ได้นะครับผม ข้างล่างนี่ก็กางได้นะครับ วิวก็สิประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับแพมี3แพนะครับกางเต็นท์ได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยครับผมนี่นะครับแพหนึ่งนะครับที่ผมมาประจำนะครับผม แพสามนะครับแพสามครับผม
ได้แล้วตายแล้วเว้ย ได้แล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ฮะ ตื่นแล้ว ตาวัดเลย เฮ้ย เอาเลยแล้ว ตื่นแล้วเขาตกปลาเข็มกันอยู่ไปถ่ายก่อน
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายเอาโทรศัพท์พ่อเนี่ย เราอยู่ไหนวะ
นั่นไงนั่นไงพี่
ไม่ถึงเว้ย
ตื่นเลย
โทรศัพท์เลยแม่เอาไปแล้ว
ตื่นก่อน
ขอพักผ่อนก่อน ให้แม่ไปถ่ายเอาโทรศัพท์ไปถ่ายดิ
แม่ใช้โทรศัพท์ใครอะโทรศัพท์พ่อ โอ้ขาดเดียวไปแล้ว ว้ายไม่ตื่นเนาะ
ตีปากเลย
หนูมาหาหมวกให้แม่หน่อยดิ
ฮะ
หมวก
หมวก โดเรมีมี หมวกไหน มันอีซูซู
ในกล่องเนี่ย กล่องผ้าสีดำเนี่ย
โอ้ยตดทำไมวะ
พ่อนั่นแหละตูด พ่อหนูได้ไงอ่ะ บ้า บ้าพ่อบ้าแล้ว พ่อบ้าแล้ว
ได้พอสิบหรอวะ
โอ้ได้แล้ว นั่นเด้นั่นเด้
ได้เกิน11แล้วหนูได้ 7 แล้ว
ใช่ ใช่กุ้ง ใช่กุ้งฝอยวะ
อืม
บอกแล้วใช่กุ้งโจก
เลิกตา หนูได้7ตัวแล้วมั้ง
ได้ป่ะพ่อ
หนูได้8ตัวแล้วโอ้ยมันลากแล้วเนี่ย หนูได้8 9ตัวตื่นเลย
เอาดิ
ตื่น
วัดเบาๆ
แม่หนูบอกแล้ว
ติดแล้ว
ถ้าหนู
โอ้ยบอกว่าวัดเบาๆ โอ้ยมันใหญ่เกินชิ้นเล็กๆ
ปลุกพ่อตื่นอยู่แล้ว ถ้านั้นหนูได้8ตัว เหลือแล้ว
เบาๆ นั่นน่ะเออลากขึ้นไปเบาๆ ลากเบาๆนั่น
โอ
บอกให้ลาก้เบาๆลากขึ้นโคกไปนู่นน่ะ ไม่ต้องยก
ลาก
เอ
ลากตามน้ำขึ้นมา
อ มันไม่ติดปากหรอกเพราะว่าปากมันยาวมันขัดเบ็ดอยู่แล้ว
ลากตามน้ำขึ้นมา
อย่าลงน้ำไม่ต้องลง ปลานั่นกินแล้วไม่ใช่ปลาเข็มหรอก เนี่ยตัวเบลอเลยเหรอ เนี่ยตัวเบลอเลย เนี่ยปลาเข็มตัวเบลอเลยตรงแพทตกเมื่อกี้อ่ะ มันรอเหยื่ออยู่เนี่ย มันเบิดเราบอกกุ้งหรอพ่อ พ่อก็ดักไว้ไม่ยามวิ่งกับเขาเลยเหรอ บอกเราเอาลงน้ำเลือกเพีย ไม่ต้องยกงาลากขึ้นไปเลย ได้ทุกตัว พี่แพทตีออกมาไกลลูกนี่มันอยู่นี่แล้วเพราะพี่มันตีมาไกล นั่นไงนั่นแหละอยู่ตรงหนูนั่นน่ะนั่นน่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ ไปตีใส่หัวมันก็หนีเลยเนาะ ปลาเข็มมาใช้กุ้งตกใช้เบ็ดเบอร์เล็กอ่ะ
เนี่ยเป็นฝูงเลยเนี่ยประมาณหนูได้ไหม ประมาณหนูได้ไหมพ่อ
เกี่ยวเล็กๆก็พอ ลากขึ้นไปลากขึ้นไปเบาๆลาก
เอามาถ่ายรูปหน่อยลูก เอาจับมาทางนี้ หนึ่ง
ลากเบาๆเพราะเกี่ยวปากมันไม่ได้เข้า
โอเค
นี่นะครับ เบ็ดนะครับขาดนะครับพวกนี้เบ็ดขาดเบ็ดง่างนะครับพอกำลังเอาปลาขึ้นมาเห็ดนะครับตก ก็ตกแน่บ่ตกแน่นะครับเมื่อวานก็ได้ไปชะอำ นี่นะครับ กระสังแรกนะครับ
มันก็ทั้งนี้
ใส่เบบี้
ไม่ใช่ก็ทั้งนี้
เอาออกเทียเดียวเลยบ่พอ
บ่เอาแต่ทั้งนั้น
เอายก นี่นะครับกระสังใหญ่นะครับ เอาเบ็ดออกก่อนดิ นี่นะครับตัวเสียบนะครับ นี่ครับเซียนนะครับ เอามาฝึกครับมาฝึก ใช่ละ เดี๋ยวเรียมไหม นี่ อ่ะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับได้กระสูบควาย2ตัวนะครับผม ใส่2โลครับใส่8-9ขีดนะครับ ครับ ฟังแม่ก็ กำลังเห็ด อาหารเช้านะครับ ว่า แค่กินแม่
หัวพริก
ว่าไปรู้อยู่ว่าขัวพริกฮะ
ปิ้งปลา ไอ้ทูเข้มใส่ข่างแก้วค่ะ มาเด้อมาเด้อ
ท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่นะว่าขัวพริก ปวดปูรุยอยู่หน้าก็บ่ล่าง
หนาวตัว
<laughs> ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับในเพก็ คนก็หลายครับ คุณครับฟังสบายใจโฮมสเตย์ครับไม้ดัง ครับผม ครับผมก็ท้ายคลิปนี้นะครับมาตกปลาพร้อมเชิงมาเที่ยวพาผู้เฒ่ามาพักผ่อนนะครับผม ก็บ่ได้เน้นเอาปลาไปไหนนะครับก็พอได้กลับนะครับผม ครับผมนี่นะครับชวนโฮมสเตย์นะครับประมาณนี้นะครับ ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอให้น้าๆที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเก็บอย่าจนนะครับคิดถึงใดก็สมปรารถนานะครับผม เดินทางขอให้ปลอดภัยนะครับออกไม้ก็ขอให้มันหมานนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี่น้าเด่น ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเด่นให้คลิปต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี่น้าเด่นกล่าวคำว่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ